สวัสดีค่ะ ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะคะ หลายๆคนก็เริ่มลุกขึ้นมาดูแลรูปร่างตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อที่จะได้มีหุ่นดีให้ทันต้อนรับปีใหม่กันใช่ไหมคะ และการลดความอ้วนนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยก็คือเรื่องกินนั่นเองค่ะ แล้วใครเป็นเหมือนนานาบ้างคะ ช่วงลดความอ้วนเนี่ยค่ะ นานาก็จะเลือกกินไข่นะคะ แล้วก็พวกอกไก่นั่นเองค่ะ ส่วนอกไก่เนี่ยก็จะเลือกกินอยู่แค่ปิ้ง ต้ม นึ่ง นึ่ง ต้ม ย่างมีอยู่แค่นี้เองค่ะ วนไปวนมา ซ้ำไปซ้ำมา น่าเบื่อใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ย นานามีตัวช่วยที่จะทำให้การกินไก่ของเราไม่น่าเบื่อค่ะ ทางเพจ Geek Beauty Fit เขาออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาค่ะ ไก่ฝอยอร่อยกิ๊กค่ะ ตัวช่วยดีๆที่จะทำให้การลดความอ้วนของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะกินกับข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวต้ม ก็อร่อยเข้ากันไปหมดเลยละค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปโรยในสลัดนะคะ ก็ช่วยทำให้สลัดของเราไม่น่าเบื่อแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ กินได้ไม่อ้วนอร่อยอีกต่างหาก สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Geek Beauty Fit เลยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกโยคะแบบง่ายๆที่ช่วยลดทั้งหน้าท้องต้นขา ให้เราหน้าท้องแบนแล้วก็ขาเรียว พร้อมต้อนรับปีใหม่กันค่ะ New Year New Body นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
เราเริ่มจากนั่งบนส้นเท้าเลยค่ะ นั่งในท่าเทพธิดา มือวางที่หน้าขาไว้ก่อน หลังตรงนะคะ วางมือลงข้างลำตัวค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสองแขนยืดขึ้นข้างบนแขนชิดหู เงยหน้ามองขึ้น หายใจออกงอข้อศอกลงมาด้านข้าง บีบสะบักไปข้างหลัง หายใจเข้ากางแขนออกไประดับไหล่ แล้วหายใจออกรวบแขนสองข้างไปข้างหน้า เขม่าท้องโก่งหลังกดคางชิดอก หายใจเข้ายืดหลังยกแขนขึ้นข้างบน หายใจออกงอข้อศอกลงด้านข้าง บีบสะบักไปข้างหลัง หายใจเข้ากางแขนออกไป แล้วหายใจออกรวบแขนไปข้างหน้าค่ะ เขม่าท้องโก่งหลังกดค้างชิดอก หายใจเข้ายืดอกขึ้นยกแขนขึ้นข้างบน หายใจออกงอข้อศอกลงไปด้านข้าง บีบสะบัก กางแขนออกไป แล้วยืดสองแขนออกไปข้างหน้า เขม่าท้องโก่งหลัง กดค้างชิดอก เหยียดแขนให้ตึง หายใจเข้ายกสองแขน ยืดลำตัวขึ้น มองขึ้นข้างบน หายใจออกงอข้อศอก บีบสะบักไปด้านหลัง หายใจเข้ากางแขนออกไปด้านข้าง หายใจออกรวบแขนสองข้างไปข้างหน้า เขม่วท้องโก่งหลัง ก้มหน้ามองลง อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้ายกสองแขนยืดอกมองขึ้น หายใจออกงอข้อศอกลงมาด้านข้าง กางแขนออกไป ยืดแขนสองข้างไปข้างหน้า เขม่วท้องโก่งหลังก้มหน้ามองลง หายใจเข้ายกอกกลับขึ้นไปอีกครั้ง ยืดสองแขน หายใจออกกางแขนลดมือลงมากดที่พื้นด้านหน้า ตั้งเข่าขึ้นมาในท่าคลานค่ะ ปลายเท้าจิกพื้น ก้าวขาขวาไปด้านข้าง เข่าเท้าตรงแนวเดียวกัน เกร็งหน้าท้องยกอกกางแขนสองข้างขึ้นมาระดับไหล่ค่ะ สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกเอียงตัวลงทางด้านขวา มือขวาจับหน้าแข้งหรือข้อเท้าก็ได้นะคะ กลับตรงกลาง งอเข่าขวาไปด้านข้างค่ะ หันหน้ามองมือขวา หายใจออกมือซ้ายจับข้อเท้าด้านหลังแขนขวายกสูง กางแขนเท่ากัน ยืดขาขวาให้เข่าตึงหายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวหาขาขวา ใครเจ็บเข่าพับเสื่อหรือเอาผ้าขนหนูรองเข่าด้วยนะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกงอเข่าขวาเท่าที่ไหวค่ะ เอามือซ้ายจับข้อเท้ายกแขนขวามองขึ้นข้างบน กางแขนเท่ากัน ยืดขาขวาให้เข่าตึง หายใจออกเอียงหาขาขวา แขนซ้ายยืดตึง ยืดลำตัวด้านข้าง ยกอกกางแขนระดับไหล่ งอเข่าขวาไปด้านข้างเท่าที่ไหวตามมองมือขวาไว้ มือซ้ายจับข้อเท้าด้านหลัง ยกแขนขวายืดเท่าที่ไหว กางแขนเท่ากัน ยืดขาขวาให้เข่าตึง เอียงตัวทางขวาหายใจออก แขนซ้ายยืดตึง กลับตรงกลาง งอเข่าขวาไปเท่าที่เราไหว มือซ้ายจับข้อเท้าแขนขวายกขึ้น กางแขนระดับไหล่ ยืดขาให้เข่าตึง เอียงตัวลงทางด้านขวาอีกหนึ่งรอบ กางแขนเท่ากัน งอเข่าขวาไปด้านข้างเท่าที่ไหว มือซ้ายจับข้อเท้าแขนขวายก มองขึ้นบนเพดาน กลับตรงกลาง ยืดขาให้ตึง เอามือลงมากดที่พื้นด้านหน้า แขนแนวเดียวกับหัวไหล่ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าคอตึง หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังนิดเดียวค่ะ แล้วผลักสะโพกไปข้างหลังก้มหน้าลง มือกดพื้นตั้งเข่ากลับมาตรงกลาง แล้วเก็บขาขวาเข้ามาเข่าชิดตั้งเข่าสองข้าง แขนแนวเดียวกับไหล่ เข่าแนวเดียวกับสะโพก งอเข่าขวาขึ้นมาชิดหน้าอกก้มหน้าหาเข่าหายใจออก หายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นด้านหลังค่ะ มือผลักแอนหลังเงยหน้า แล้วหายใจออกเปิดสะโพกออกไปด้านข้าง ยืดเท่าที่เราไหว บิดกลับตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าขวาชิดหน้าอก กดหน้าลงมา หายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นด้านหลัง แอนหลังเงยหน้าคอตึง หายใจออกเปิดสะโพกออกไปทางขวา บิดกลับตรงกลาง งอเข่าชิดท้อง กดหน้าหาเข่า เขม่วท้อง หายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นด้านหลังเท่าที่ไหว เงยหน้ามองขึ้น หายใจออกเปิดสะโพกไปทางขวา หายใจเข้าบิดกลับมาตรงกลาง หายใจออกงอเข่าชิดท้อง โก่งหลังก้มหน้าลง หายใจเข้างอเข่าขึ้นด้านหลัง แอนหลังเชิดคาง หายใจออกเปิดสะโพกออกมาด้านข้าง บิดกลับตรงกลาง งอเข่าชิดท้อง โก่งหลังก้มหน้าลง หายใจออกนะคะ หายใจเข้างอเข่าขึ้นด้านหลัง แอนหลังเงยหน้า หายใจออกเปิดสะโพกออกไปด้านข้าง หายใจเข้ากลับตรงกลาง แล้ววางขาลง ปลายเท้าทั้งสองข้างจิกพื้น แยกขาซ้ายออกไปด้านข้างค่ะ เหยียดขาให้ตึง ยกอกกางแขนระดับไหล่ เข่าเท้าตรงแนวเดียวกัน หายใจออกเอียงลงด้านซ้าย แขนขวายืดใกล้หูเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายกอกกลางแขน หายใจออกงอเข่าซ้ายไปเท่าที่ได้ มองที่มือซ้าย มือขวาจับข้อเท้าด้านหลัง ยกแขนซ้ายยืดขึ้นข้างบน กางแขนเท่ากัน ยืดขาซ้ายให้เข่าตึง หายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวลงด้านซ้าย แขนขวายืดตึงชิดหู หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกงอเข่าซ้ายไปด้านข้าง ยืดเท่าที่ไหวค่ะ เอนตัวไปทางขวา มือขวาจับข้อเท้า แขนซ้ายยืดตึง กางแขนเท่ากัน ยืดขาซ้ายให้เข่าตึง เอียงตัวลงทางด้านซ้ายหายใจออก หายใจเข้ากางแขนระดับไหล่ หายใจออกงอเข่าซ้าย ยืดตึงเท่าที่ไหว มือขวาจับข้อเท้าแขนซ้ายยกขึ้น กางแขนเท่ากัน ยืดขาให้ตึง เอียงตัวลงด้านซ้ายหายใจออก หายใจเข้ายกหลังกางแขน หายใจออกงอเข่าซ้ายดันไปเท่าที่เราไหว มือขวาจับข้อเท้าแขนซ้ายยืดใกล้หู กางแขนเท่ากัน ยืดขาให้เข่าตึง หายใจเข้า หายใจออกเอียงหาขาซ้าย หันหน้ามองเพดาน ยืดลำตัวด้านข้างให้ตึง ยกอกกางแขน งอเข่าซ้ายไปด้านข้าง มือขวาจับข้อเท้า ยืดแขนซ้ายขึ้นมาให้ตึง กางแขนเท่ากัน ยืดขาซ้ายให้เข่าตึงก่อน เอามือสองข้างกดที่พื้นด้านหน้า สูดลมหายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าคอตึง หายใจออกโก่งหลังนิดเดียวแล้วผลักสะโพกไปข้างหลังค่ะ ก้มหน้าลงไปเท่าที่ได้ กลับตรงกลาง แล้วเก็บขาซ้ายเข้ามาตั้งเข่าเท้าชิด วางหลังเท้าราบ แนวเดียวกับหัวไหล่เข่าแนวเดียวกับสะโพก หายใจเข้าก่อน หายใจออกงอเข่าซ้ายชิดอกก้มหน้าหาเข่า หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นไปข้างหลังแอนหลังมองขึ้น หายใจออกเปิดสะโพกออกไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกงอเข่าชิดท้องโก่งหลังก้มหน้าลง เขม่วท้องด้วยค่ะ หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง แอนหลังมองขึ้น หายใจออกเปิดสะโพกออกไปทางซ้าย บิดกลับตรงกลาง เขม่วท้องงอเข่าเข้ามาชิดอกก้มหน้าลง หายใจเข้างอเข่าขึ้นไปข้างหลังยกเท่าที่ได้ หายใจออกเปิดสะโพกออกไปทางซ้าย กลับตรงกลาง เขม่วท้องงอเข่ามาด้านหน้าก้มหน้าหาเข่า หายใจเข้างอเข่าขึ้นข้างหลังแอนหลังมองขึ้น หายใจออกเปิดสะโพกไปด้านซ้าย กลับตรงกลาง เขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าชิดอกก้มหน้าลง งอเข่าขึ้นข้างหลังแอนหลังเงยหน้า เปิดสะโพกออกไปด้านข้างหายใจออก หายใจเข้ากลับตรงกลาง แล้ววางขาลง ท่าต่อไปตั้งเข่าในท่าคลานเหมือนเดิม แต่ให้หมุนข้อมือหันปลายนิ้วมือเข้ามาหาตัว หัวไหล่ข้อมือตรงแนวเดียวกัน สูดลมหายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยหน้ามองขึ้นข้างบน หย่อนหลังให้ตึง เชิดคาง หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังนิดเดียว แล้วใช้มือผลักดันสะโพกถอยไปข้างหลัง ยืดข้อมือให้ตรง เกร็งหน้าท้องด้วย หายใจเข้ากลับตรงกลางแล้วแอนหลังเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังขึ้นนิดนึง แล้วผลักสะโพกไปข้างหลังเหมือนเราจะดันก้นลงไปนั่ง ยืดไปเท่าที่เราไหวนะคะ กลับตรงกลาง หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังแล้วดันสะโพกถอย ระวังข้อมือด้วย หมุนข้อมือให้ตรงๆนะคะ กลับตรงกลาง หมุนข้อมือกลับค่ะ หันปลายนิ้วมือออกไปด้านหน้า วางก้น วางหน้าผาก หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบาหายใจเข้าออกลึกๆคลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ